เขาสูงเสียดฟ้า ม่านหมอกเมฆา เขาหลักปักปัน เหมันคิมหัน วสันผันผ่าน ขอบเขาเขตขัน พืชพันธุ์นานา สวยเด่นตระหง่าน น้ำตกภูผา สวนป่าท้องทุ่งจรุงใจ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหนองเหรียง ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง พื้นที่สีเขียวชวนเที่ยวชุมชน โอท็อปนวัตวิถีของดีเมืองลุง D-HOPE ร่วมเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ไปกับผมอูพันทางครับ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เส้นทางสายธรรมะ พุทธโคดม สถานที่ปฏิบัติธรรม ความเชื่อ ความศรัทธา แหล่งท่องเที่ยวงดงามตา กิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ดินแดนแห่งผลไม้ น้ำตกหนานคล้าย สายน้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คนในหมู่บ้าน มานานนับร้อยปี เยือนยนต์บ้านพี่หง ฟาร์มเห็ดนางฟ้า ชมกระบวนการทำก้อนเห็ด เพาะเลี้ยงเห็ด ชวนชิมเมนูเด็ด น้ำพริกเห็ดเด็ดสระตี ผักพื้นบ้าน อาหารพื้นถิ่น วัตถุดิบในแหล่งธรรมชาติที่สุดของความอร่อย ไข่เค็มนางพญาบ้านหนองเหรียง เลี้ยงในแหล่งไข่แดงมัน ผลิตภัณฑ์กล้วยไข่กรอบแก้ว จากแปลงกล้วยที่ปลูกเอง ในชุมชน คัดผลสวยทำด้วยความพิถีพิถัน มั่นใจในความกรอบอร่อย ทอด ฉาบ เค็ม มัน กรอบแก้ว มีให้เลือกสรร สวนยางพารารายได้เป็นหลัก ปลูกผักข้างบ้าน ชีวิตเบิกบาน สำราญอุรา ใครไปแวะมาสัมผัสวิถี ตื่นก่อนตี 4ออกมาโละยาง ดินดำน้ำดี เกษตรอินทรีย์วิถีดั้งเดิม พืชผลสวนสมรมผสมผสาน สวนสละลุงศักดิ์แหล่งเรียนรู้และศึกษาด้านการเกษตร และชิมผลไม้ตามฤดูกาลปลอดภัยไร้สารพิษ ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์เด่น D-HOPE ร่วมเรียนรู้คู่ชุมชน แล้วพบกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ